เรียนอาจารย์ประจำวิชาอาจารย์ดวงฤทัย วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงสร้างผลึกของ Fe สาม โอ สี่ หรือ magnetite นั่นเอง magnetite คุณสมบัติทางฟิสิกส์ ผลึกอยู่ในรูปแบบระบบสามแกนเท่า แบบรูป แบบรูปผลึกทรงแปดด้าน เหมือนแร่สปิเนลที่รูปทรงเหมือนรูปตะกร้อพบได้น้อยมาก ปกติมักเกิดเป็นมวลเม็ดเนื้อละเอียดหรือหยาบ สีดำแบบเหล็ก สีผงสีดำ ความแข็ง หก เปราะร่วน ความถ่วงจำเพาะ ห้าจุดแปด ห้าจุดหนึ่งแปด ทึบแสง วาวแบบโลหะ รอยแตกขรุขระ ไม่มีแนวแตกเรียบ แม่เหล็กดูดติดดีมาก และตัวแร่เป็นแม่เหล็กด้วย เช่น ดูดเข็มหมุดติด เรียกว่าแร่แม่เหล็ก เกิดพันธะโคเวเลนต์ โครงสร้างผลึกของ Fe สาม โอ สี่ ลักษณะทั่วไปเป็นเม็ดเกาะกันแน่น เนื้อละเอียดหรือหยาบ สีดำแบบเหล็ก สีผงละเอียดสีดำ มีความวาวแบบโลหะ เนื้อเปราะร่วน รอยแตกไม่เรียบ รูปผลึกระบบไอโซเมตริก แบบออก เอ่อ แบบออกตาฮีดรอน แข็งหก ค่าความถ่วงจำเพาะ ห้าจุดหนึ่งแปด แม่เหล็กดูดติด ไอโซเมตริกซิสเต็มแบบออกตาฮีดรอน